รูปหลวงพ่อกวยปี 58 นะคะ อันนี้ของแท้แปะทองเต็มนะคะ คือทองแผ่นสี่เหลี่ยมเต็มแผ่นนะคะ อันนี้ให้ดู อันนี้เป็นคลิปนะคะ ให้ดูภาพรวมก่อน เห็นไหมคะ จะเห็นเม็ดสีนะคะ รอบๆองค์หลวงพ่อกวยนะคะ เป็นลักษณะของแท้นะคะ อันนี้แผ่นทองก็คือแบบเต็มมากนะคะ ติดอยู่นะคะ จะเห็น แล้วก็มาดูด้านหลังเป็นยันตุ๊กตานะคะ ยันตุ๊กตาก็จะมีความคมชัดนะคะ อันนี้ ขอบนี่ค่ะไม่ได้เลย จะต้องมีเม็ดสีเหมือนคล้ายๆดินสอสีนะคะ แบบนี้ ด้านขวานะคะ สีออกสีเขียว ให้ดูภาพรวม อันนี้เปิดที่ 4,500 บาทค่ะ รวมส่ง